สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดถึงไหมครับ
อ่า
จริงเปล่า
ถ้าคิดถึงงั้นเราลงไปหาหน่อยไหม
ได้
เอาไป ไปนู่นเลยตรงไปเลยใช่
ไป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 
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ลงตรงนี้ได้เลยเหรอ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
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 Long time no see, long time no see. สวัสดีครับสวัสดี
อยู่ข้างหลังด้วยนะ
ครับสวัสดีครับ
ข้างหลังด้วย
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างหลังเห็นพวกเราชัดไหมอ่ะ
ว้าว
จริงมั้ย
แล้วข้างบนมีจอด้วยฮัลโหล
ดูจอไปก่อนแล้วกันเนาะ
เอาไป
ถึงมากคิดถึงมาก
กลับ
สวัสดีครับ
โอเคงั้นเราขึ้นเวทีก่อน
โอเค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 
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทุกคน
สวัสดีครับ
โอเคโอเคมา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 โพสโพส
เรามาทักทายทุกคนกันอย่างเป็นทางการดีกว่า
ครับผมโอเค มาสวัสดีครับทุกคนพวกเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเสียงเบามากขอเสียงอีกหนึ่งที
อ่ะแต่ละคนนะ
ครับ
แต่ละคนครับ
วันนี้ก็สวัสดี เอ้ยเราต้องแนะนำทีละคนก่อนไหม
แนะนำตัวทีละคน
อย่างรวดเร็วไปครับ
จับไหมฮะ
พร้อมโปรของคุณเองด้วยไหมหรือว่ายังหรือยัง
ยังก่อนแล้วกัน
ยังก่อนดีกว่า
สวัสดีครับจัง PERSES ครับผม
โอเค แล้วเลยล่ะ
สวัสดีครับปักกี้ PERSES ครับ
สวัสดีครับปัง PERSES นะครับ
สวัสดีครับผมเตติน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมเน PERSES ครับ
สวัสดีทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ M Sphere M Wonder กับพวกเรานะครับ แล้วก็คนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ด้วย
ครับผม
วันนี้เรื่องงามยามดีเรามาทำอะไรกันที่นี่
มาเดินเล่นเฉยๆครับ
อ๋อ6 โมงเดี๋ยวก็กลับละ
6 โมงเดี๋ยวกลับแล้วครับ
วันนี้นะครับผมเรามีซิงเกิลใหม่
โถ
วันนี้เป็น premiere
ไม่น่าเชื่อ
แล้วว่ามีแฮชแท็กไหมทุกคนปั่นอีกแล้ว
แฮชแท็ก
ใช่ครับ PERSES_ ห้ามขยับจับนะ MV แท็กกันหรือยัง
เฮ้ย
แท็กหรือยังแท็กหรือยังแท็กแล้วลงด้วยนะ
อะไรครับ
ลงแล้วแท็กกันด้วยนะฮะ
ใช่ครับลงมาแท็กกันด้วยนะครับผมแท็กมาเยอะๆเลยครับ
ใช่คือจะบอกว่าจริงๆแล้วในเพลงเนี้ยเรามีแบบมี role ของแต่ละคนมาครับผมดูจากการแต่งตัวได้
โคตรจะไม่มาด้วยกันเลยล่ะ
เราแบ่ง role กันไง
ใช่
ของตัวเองไง
ต้องเกริ่นก่อนว่าเราบอกว่าใน MV เนี่ยเราทำหน้าที่เป็น spy นะครับผม ซึ่งเราจะแฝงตัวไปอยู่ทุกที่
ครับ
ของผมเองเนี่ยผมเป็น homeless เป็นแฟชั่น homeless จะแบบแฝงไปอยู่ทุกที่ในตลาด ก็จะเป็นแบบเป็นเก๋ๆเป็น homeless เก๋ๆครับผมเมื่อกี้แหละครับ
ผมเป็นสายลับคุณหนูชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
อะไรนะครับ
มันมีคำว่าสายลับคุณหนูด้วยเหรอ
อ๋อ เขาดูก็รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าโอเค
ร้านประจำนี่ร้านอะไร
ให้ภาพมันบอก
ร้านประจำคือร้าน ชายห้า หมี่เหลือง หมูแดง อร่อยมาก
เฮ้ย
นะครับ
เอาแล้วคนต่อไปนะครับ
ครับผมเป็นช่างครับ ช่างทาสี ช่างซ่อมแอร์
อ๋อ
ซ่อมได้ทุกอย่างครับ
ซ่อมทุกอย่างแล้วเรื่องความรักคุณซ่อมได้ไหมครับ
ใช่ครับ ซ่อมได้ครับ
เฮ้ย
เอาเงียบเลย
ไม่ถามไปเฉยไม่ได้อยากให้ขำใช่ถามไปเฉยครับผม
อ๋อ โอเค อ๋อ คิดว่าเป็นพี่เบิร์ด ซ่อมได้
เพลงอะไรนะ
ขอโทษเลยนะครับ
อ๋อเราอ๋อตอนช่วงนั้นเราฟังอ่ำ ไม่พูดดีกว่านะครับผมโอเคผมเนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กซิ่ง
มา คนต่อไป เฮ้ย
ซึ่งจริงๆดูไม่ค่อยออกกันอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆก็อยากจะพูดไว้ก่อนว่าเราเป็นแก๊งเด็กซิ่งจริงๆไม่ได้เป็นแบบ
อ๋อ อ๋อ
หล่อมาก
จริงๆไม่เหมือนไงแต่ว่าแบบ
เฮ้ย
ก็อยากบอกไว้ว่าเป็นอย่างนั้นจริง
อ๋อ
ครับเงียบจังเลยวันนี้แปลกๆเนาะ
ไม่เราไม่ได้เจอกัน
ไม่ได้เจอกันนานไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกับทุกคนนานทุกคนอาจจะยังเกรงอยู่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาละลายพฤติกรรมกันสักนิดนึง
ได้เลยครับ
นะครับวันนี้พี่
พี่เนยครับ
คนสุดท้ายครับ
ครับผมก็ผมเป็นเด็กเกาะเบาะในร้านเกมครับผม ครับ
เด็กเกาะเบาะนี่คือมันยังไงครับ
ก็จะเป็นแบบว่าเป็นร้านอะไรของพี่
อ๋อไอเด็กคนนั้นคือแกเหรอ
เออโตแล้วโตแล้ว
อ๋อตัวแล้ว
อ๋อโตมาเป็น PERSES เนาะ
ครับผม
อ่ะ